ครับแต่ผมผมบอกผมผมไม่เชื่อมั่นเพราะว่าผมพิจารณาจากกฎหมายไทย ส่วนตัวผมผมเชื่อว่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับประเทศเราคือการมีกฎหมายที่รัดกุมและการบังคับใช้กฎหมายที่มันมีประสิทธิภาพเวลาสิงคโปร์เขาคิดจะทำอะไรแบบนี้ไม่มีใครตั้งคำถามหรือมีความกังวลในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับเราเรารู้ไงว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีกฎหมายที่มีประสิทธิภาพนะครับพอพอมามองที่ประเทศไทยเราก็ต้องยอมรับว่าโมเดลของไทยกับสิงคโปร์ก็ไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างของของสิงคโปร์เนี่ยผมเข้าใจว่าร่างกฎหมายเขาไม่ได้ใช้คำว่า entertainment complex นะฮะเขาก็มีเป็นกฎหมายเรื่องของควบคุมคาสิโนอะไรของเขาว่ากันไปนะครับและที่สำคัญนะครับวิธีการพิจารณาของเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันคืออย่างของเราเนี่ยนะครับจริงๆโมเดลของเราเนี่ยเหมือนเอา อี อี ซี เนี่ยมาเป็นเป็น base อะไรบางอย่างด้วยนะครับของสิงคโปร์เนี่ยนะครับ คุณศักดิ์คุณศักดิ์สิทธิ์คงจะทราบว่ากระทรวงอะไรเป็นผู้ดูนะครับในในเรื่องของคาสิโนนะครับนั่นก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับมีการมอบหมายแบบนี้ซึ่งโอเคเป็นการตัดสินใจในเชิงนโยบายของแต่ละประเทศที่ที่แตกต่างกันได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องระวังต่อไปก็คือว่าเมื่อเรากำหนดนะครับให้คนที่อ่ะผมเข้าใจว่านายกเนี่ยอยู่ในบอร์ดระดับชาติแล้วมันจะมีบอร์ดที่มันเล็กลงมานะครับซึ่งเป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรีสิ่งที่มันจะต้องคิดกันต่อไปก็คือว่าไอ้ทั้งสองสิ่งนี้มันจะไม่นำไปสู่การฮั้วกันได้ยังไงผมคิดแบบคนกังวลแล้วกันนะครับคนคิดมากก็ได้ว่าเวลาที่อำนาจในการพิจารณาพื้นที่อำนาจในการพิจารณาใบอนุญาตเนี่ยที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการคอร์รัปชันมากมายซึ่ง ผมมีสิทธิ์ที่จะกังวลแต่คุณศักดิ์สิทธิ์ตอบได้เลยครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรจะกังวลในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เราอยากจะได้ความชัดเจนจากรัฐบาลว่าทำไม Entertainment Complex นะครับเราเราถึงไม่ควรกังวลกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศของเราที่อาจจะอยู่กับเราไปอีก เก้าสิบเก้า ปีนะครับ
เรียนถามแบบนี้ค่ะต้องให้ทางต้องให้ทางรองจอมได้ตอบแต่ว่าสสโรมยังอยู่ได้ไหม
อยู่อยู่ได้ครับ
จน
อย่างนี้อย่างแรกนะครับคณะกรรมการนโยบายเนี่ยถ้าดูมาตราสิบ วงเล็บสิบหกเนี่ยพิจารณาให้ต่ออายุหรือเพิกถอนใบอนุญาตก็ได้เพราะฉะนั้น มันคงไม่ได้อยู่กับเราถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์หรือว่ามาตรฐานที่เขายื่นแล้วก็เสนอโครงการแล้วก็สัญญากับเราตั้งแต่แรกเราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นถอนโครงการเหมือนกันแล้วสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตรงนั้นก็ตกเป็นของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่จะบอกว่ามันคงไม่ได้แปลว่าถ้ามันแย่แล้วมันจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตของเราเรามีมาตรการที่เขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าเขาไม่ทำตามกฎแล้วเราก็จะมีรีวิวทุกปีแล้วทุกห้าปีก็จะมี major review นะครับว่าเออเราเขาทำตามที่เขาสัญญาหรือเปล่ามีการจ้างงานคนไทยเต็มที่หรือเปล่ามีการบริหารจัดการผลกระทบสังคมเต็มที่หรือเปล่ามีการบริหารจัดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เต็มที่หรือเปล่าถ้าเขาไม่ทำตามนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ต่ออายุก็ได้หรือเพิกถอนใบอนุญาตก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเป็นข้อแรกที่อาจจะ ตอบข้อกังวลแต่ผมก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายดีว่าท่านสสก็ไม่ได้ค้านสุดๆไปแต่ก็มีข้อกังวลซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันเป็นข้อกังวลเราจะถามว่าผลกระทบทางสังคมถามว่ามีไหมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามีนะครับอย่างล่าสุดเราเพิ่งผ่านพรบสรรพสามิตมาให้สามารถสุราชุมชนขายมันมีผลกระทบทางสังคมมันมีแน่นอนมาตรการป้องกันเราต้องมาคิดกันดูว่ามันจะต้องทำยังไงอันนี้ก็คือเหมือนกัน entertainment complex การที่มันมีคาสิโนเป็น gaming เป็นส่วนเล็กเนี่ยแต่ผลกระทบทางสังคมก็มีมันก็คงมีกลุ่มเปราะบางคนที่มีโอกาสที่เข้าไปแล้วก็ติดหนี้การพนันเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบได้อาจจะตามมาสู่ปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเราเอามาตรฐานของคนที่เคยทำมาแล้วว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาแก้ไขปัญหานี้ยังไงที่บอกมีระบบ counseling ที่เข้าไปตัดการพนันตรงนั้นเลยที่เล่นมีระบบให้คนที่มีความเสี่ยงที่จะเล่นแล้วติดการพนันไม่ให้เข้ามีระบบที่กั้นไม่ให้คนที่มีรายได้น้อยเข้าอะไรต่างๆพวกนี้ระบบแม้กระทั่งเงินที่เราเก็บมาได้ license ที่เราเก็บมาได้ก็เอามาใช้ในการบำบัด
ลองถามระบบที่จะกั้นคนรายได้น้อยนี่คือระบบอะไรฮะ
ก็มันก็มีหลายอย่างครับค่าเข้าก็ได้หนึ่ง
เช่นเช่นเช่นอะไรฮะเช่นอะไร
สอง สมมติค่าเข้า ห้าพัน บาทถ้าคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณจะเข้าไปเล่นไหม ห้าพัน บาทสามครั้งก็หมดหมดแล้วหรือ minimum spend ก็ได้
ก็คือระบบที่คือการการการคนที่ไม่เหมาะสมที่จะมาเล่นเนี่ยมามาไม่เอ่อออกไปได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือระบบที่ที่รัฐบาลดีไซน์ไว้
ก็ระดับหนึ่งก็ก็ระดับหนึ่งครับแล้ว minimum spend ก็ได้ถ้าคุณกลัวว่าไม่อยากให้คนรายได้น้อยเข้ามาเล่นคุณก็ตั้งสิทธิ์ซื้อเหรียญชิปหนึ่งห้าพัน คุณเล่นได้ไหมล่ะมีเงินมาแลกไหมล่ะมันทำได้หลายทางครับผมแล้วเราก็เห็นได้ชัดว่าเข้ามาแล้วไม่สามารถเล่นได้แล้วเล่นแล้วมันหมดตัวออกไปคือมันกันได้แล้วก็ตั้งเป็น ban list ได้คือมันสามารถทำได้ในหลายรูปแบบหรือท่านมีวิธีไหนจะเสนอถ้าจะบอกว่าต้องโชว์บัญชีรายได้ซึ่งประเทศไทยมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่มีบัญชีรายได้ในการยื่นยื่นภาษีแล้วที่เหลือคือไม่มีโอกาสเข้ามาอย่างนั้นเหรอก็ไม่เป็นไรอันนี้เรามาถกกันได้ในชั้นกรรมาธิการถ้าคิดว่านั่นเป็นวิธีที่ถูกต้องคนไทยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ยื่นภาษีและเกินรายได้ขั้นต่ำที่ท่านเสนอมาแค่มีโอกาสเข้าไปเล่นคนอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าไปอันนี้ก็มาพูดคุยกันได้ว่าคุณจะต้องเป็นยังไงนะครับคืออย่างที่บอกมาตรการพวกนี้มันยังเปิดกว้างอยู่แล้วเราก็เอาอันที่มันได้รับการบ่มเพาะได้รับการผ่านประสบการณ์ผ่านสมรภูมิมาในประเทศต่างๆเนี่ยเอามาใช้เราเริ่มช้ากว่าเขาใช่มันเป็น lost opportunity ก็จริงแต่มันก็เป็นข้อดีที่เราได้รับการเรียนรู้จากประเทศต่างๆมาเลเซียเขามีปัญหาของเขาใช่ไหมสิงคโปร์ก็มีปัญหาของเขาล่าสุดกำลังจะเปิดที่ดูไบ ยู เอ อี ก็ก็เขาก็เปิดได้เป็นประเทศที่มีความ conservative มากกว่าเราอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นโอกาสข้อข้อ concern มีหมดอย่างที่บอกว่าพรบสมรสเท่าเทียมพรบสรรพสามิตทุกอันมันมีข้อสังคมผลกระทบทางสังคมมันมีหมดหมดแหละแต่มาตรการที่เราจะรองรับมันแล้วเรารับมันได้เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันพิเศษกว่าอันนั้นอีกก็คือมันมี global standard ที่ถูกเรียนรู้มาในระดับโลกมาแล้วแล้วอย่างที่บอกถ้าเขาไม่ทำตามเราเราลงโทษเขาไม่ได้แต่ global company เขาลงโทษเขาได้อเมริกาเขาลงโทษเขาได้ถ้าคุณกลัวว่ารัฐบาลไทยจะไปฮั้วกับเขาแล้วไม่ไปลงโทษเขาก็ไม่ต้องห่วงเพราะสักพักหนึ่งอเมริกาก็ลงมาจัดการให้สักพักหนึ่งสิงคโปร์ก็ลงมาจัดการให้สักพักหนึ่งมาเก๊าก็ลงมาจัดการให้เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกับ double double protection นะถ้าถามผมนั่นคือนั่นคือแนวคิดที่ทำไมเราถึงอยากจะเอาไอ้แบรนด์ระดับโลกเข้ามาซึ่งมันมี accountability ระดับโลกไม่ใช่แค่ระดับของเราแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปคืออันนี้ก็อยากสร้างความมั่นใจคือแต่ว่ามาตรการอื่นๆที่ท่านบอกเรื่องการฟอกเงินเรื่องนี้มันมี traceability มาหมดแล้วผมก็คือถ้าจะมานั่งคุยเดี๋ยวหนังกรรมาธิการให้บริษัทต่างๆเข้ามาชี้แจงก็ได้ว่ามาตรการ in detail เลยว่าเขามีการทำยังไงมีการตรวจสอบ